และคนต่อไปเป็น EDL ไทยอังกฤษ เดี๋ยวเราไปรู้จักเขากัน ว่าไงรูปหล่อชื่ออะไรแนะนำตัวหน่อยดิ
ชื่อบีมครับ
บีมจบมาจากโรงเรียนไหน
โรงเรียนบ้านชุมนุมบกฟ้าครับ
บ้านปกฟ้าพนัสนิคมทำไมถึงอยากมาเรียน E-Tech
ชอบอยากเรียนครับ
ชอบอะไร
โรงเรียนครับ
ให้อีกทีหนึ่งชอบอะไร
อาจารย์ครับ
ให้อีกทีหนึ่งชอบอะไร
สาวครับ
เออ เล็งไว้ปวชหรือปวส
ได้หมดครับ
มาเรียนปวชสามปีกะว่ามีแฟนกี่คน <laughs> งงงงเป็น EDL ภาษาอังกฤษ สมัครอยู่สาขาไหน
ช่างกลครับ
แล้วนึกยังไงทำไมถึงเรียน EDL ภาษาอังกฤษอ่ะ
ไม่ค่อยเก่งภาษาอังกฤษครับ เลยอยากเรียน
รู้ตัวว่าไม่ค่อยได้ภาษาอังกฤษแล้วก็จะมาฝึกที่ E-Tech เลยนี่แล้วเดี๋ยวเรามาคุยคนนี้ อันนี้อาจารย์ต้นเป็นหัวหน้า
หัวหน้าสถาบันภาษาครับ
สถาบันภาษามีกี่ภาษาในสถาบันของอาจารย์ต้น
ตอนนี้นะครับมีทั้งหมด สี่ ภาษาครับ มีภาษาอังกฤษนะครับ ภาษาจีน ภาษาญี่ปุ่น แล้วก็ภาษาเกาหลีครับ
อาจารย์ต้นเนี่ยส่วนตัวอาจารย์ต้นเองเนี่ยอาจารย์ต้นเป็นภาษาอะไร
ผมดูแลภาษาอังกฤษครับ โดยตรงเลยครับ
จีนเราก็จะมีเหล่าเขาเรียกเหล่าซือใช่ไหมถ้าจีนเรียกเหล่าซือเกาหลีเรียกอะไร
ซองเซงนิมครับ
ญี่ปุ่นนะฮะ
เซนเซครับ
จีน
เหล่าซือครับ
ภาษาอังกฤษ
Teacher ครับ
ภาษาไทย
คุณครูครับ
อ้าวนี่นี่นี่เป๊ะห้าภาษามีอะไรอยากจะบอกเจอ E-Tech เมื่อเช้าว้าวยังไงไหนบอกได้เลย
คุณครูดีครับ บริการดีครับ สาวสวยครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รั้ว E-Tech ช่างกลโรงงานและ EDL ภาษาไทยอังกฤษคนแรกด้วยครับ ยินดีต้อนรับด้วยนี่โอเค